สวัสดีค่ะทุกท่านตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศการแจกอาหารโรงทานของเรานะคะ ซึ่งก็อาหารโรงทานที่แจกนะคะ ก็จะมีเขียวหวานนะคะ ถัดไปก็จะเป็นพะโล้นู่นนะคะ ซูมอีกนิดนึงก็จะเป็นแกงจืดผักกาดดองและอีกหม้อหนึ่งกะละมังหนึ่งเนี่ยค่ะก็จะเป็นจับฉ่ายนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วๆไปคนก็ทยอยกันมากินนะคะ ข้างหลังโรงครัวก็เราก็จะยุ่งๆกันนิดนึงนะคะ ก็จะมีทีมงานน้องๆมาช่วยกันนะคะ ตรงนี้แล้วก็ มีน้องเขาเอากล้วยแขกเขามาทำกล้วยแขกด้วยนะคะ อันนี้ก็จะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ ก็คนมาเรื่อยๆค่ะ ก็ดีตรงที่ว่าไม่ได้ชุลมุนมาก ตรงนี้นะคะ ก็ เราก็ยังทำเขียวหวานกันอยู่นะคะ แล้วก็มีกล้วยทอดด้วยนะคะ ก็มีกล้วยแขก ใครอยากกินขนมก็มีขนมด้วยนะคะ ก็ทอดทำกันไปเรื่อยๆนะคะ ทั้งคืน คือ วันนี้ทีมงานเยอะนะคะ นี่มีสวมาช่วยด้วย สวก็จะนั่งหั่นผักหั่นมะเขือให้เรานะคะ เขียวหวาน แล้วก็ณตรงนี้เนี่ยก็จะมีคนมาทานกันเรื่อยๆนะคะ ก็โมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ คือพี่ก็ฉวยโอกาสตอนที่ งานข้างบนเนี่ยพอซานิดนึงนะคะ จากการถ่ายรูปข้างบนพี่ก็เลยลงมาอัดบรรยากาศโรงทานให้ทุกคนดูนะคะ ก็ทุกคนก็อิ่มหมีพีมันกันนะคะ ขอโมทนาบุญกับทุกๆท่านเลยค่ะ สาธุสาธุค่ะ